เอาล่ะกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม Minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้ซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำตามหน้าปกกันนั่นเองนะครับผมมาสำหรับหน้าปกแรกเลยนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการสร้าง mini biome นะครับผมก็นี้เนี่ยก็จะเป็น mini biome ของ Dripstone นะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับซึ่งเอาเป็นตรงไหนดีวะไปตรงนี้ดีกว่าฮะพื้นที่มันเยอะดีนะครับผมเอาล่ะอย่างแรกเนี่ยเราก็จะเอาหินมาก่อนเลยนะครับก็เอาพื้นที่แบบสัก7x7ก็ได้ฮะ7นะครับแล้วก็ fill ไปครับผมคือแบบถ้าไม่มี World Edit เนี่ยก็ใช้นี่แทนได้นะฮะมันก็แบบคล้ายๆกันแหละ fill ตรงนี้มาเป็น stone นั่นเอง enter ไปดิครับเรียบร้อยต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการเอา trapdoor มาปิดนะครับผมรอบๆเลยปิดไปฮะจากวันนี้เพื่อความสวยงามนะฮะเอาล่ะเรียบร้อยนะครับอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อขึ้นมาก่อนนะครับสัก1 2 3 4นะครับผมแล้วก็ต่อมาข้างด้วยฮะวางมาแบบนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะต่อแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะค่อยๆลดไปทีละบล็อกแบบนี้ครับโอเคมันจะเป็นแนวแบบนี้มาเลยนะครับฟึบแต่ว่าประมาณนี้น่าจะเล็กไปเดี๋ยวเพิ่มมาหน่อยละกันครับผมเอาล่ะก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับและอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะวางตรงเป็นแบบหลังคาบ้างนะครับผมวางมาเลยฟึบเอาล่ะโอเคครับผมก็จะได้ประมาณนี้ละกันฮะและอย่างต่อไปครับผมพิมพ์ dripstone ฮะก็จะมีแบบเป็นหินใช่ไหมแล้วก็ไอ้เจ้าตัวหินย้อยของเรานะครับนี่เอามาตกแต่งนั่นเองอย่างต่อไปเนี่ยเราก็จะทุบไปเลยฮะแบบสุ่มๆนะครับผมแบบคือเราจะเปลี่ยนใส่เป็นบล็อก dripstone ไปด้วยนะครับโอเคให้มันเหมือนแบบไม่จงใจไงแล้วก็จะทุบๆมั่วๆฮะแรกก็ใส่เข้าไปเลยครับผมฟึบเอาล่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าเหมือนจะน้อยไปหน่อยฮะเพิ่มมาสักหน่อยฮะฟึบประมาณนี้ครับผมถ้าพอใจแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องก็ได้นะครับนี่ประมาณนี้ครับผมอย่างต่อไปมันน่าจะต้องมีลาวาบ้างนะครับก็แบบใส่สักประมาณไหนดีวะแป๊บนึงฟึบลาวาประมาณนี้ละกันนะครับนี่เพื่อความสมจริงครับผมแล้วอย่างต่อไปเนี่ยถึงเวลาทำหินย้อยแล้วเอาเป็นแบบเชื่อมกันสักหน่อยแล้วกันนะครับตรงนี้เนี่ยวางยังไงวะอ๋อโอเค <laughs> วางแบบนี้มันก็จะเชื่อมกันนะครับแล้วก็มีลงมาแบบนี้แล้วกันโอเคครับผมวางไปฮะตรงนี้เอาเชื่อมหน่อยแล้วกันฟื้อแบบนี้ลงมานะครับแล้วก็วางด้านล่างด้วยนะครับผมนี่ประมาณนี้กระจายไปฮะต่อไปก็จะเป็นปุ่มนะครับเนี่ยวางเข้าไปเพื่อความแบบสวยงามหรอมั้งนะครับผมเพิ่มปุ่มเข้าไปประมาณนี้ครับโอเคและเราก็ได้แล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบว่า mini biome ของ Dripstone นะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปดูเทียบกับของจริงกันดูดีกว่าอยู่ไหนวะ locate หาได้ปะเนี่ย Dripstone Cave นะครับเอ้าหาไม่เจออย่างนั้นเหรองานช่างมันแล้วกันฮะไม่เป็นไรครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับซึ่งถ้าใครสนใจเนี่ยก็ลองไปสร้างตามดูครับผมเผื่อแบบใครเนี่ยที่กำลังทำคอลเลกชันmini biome อยู่นะครับก็อันนี้ก็แบบเพิ่มเป็นหนึ่งในคอลเลกชันละกันนะครับและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสะพานแบบแปลกๆแล้วนะครับก็จะเป็นแบบก็จะใช้เป็น drip lift นะครับผมแล้วก็มีรถรางด้วยนะครับมาอย่างแรกเราจะไปสร้างกันตรงไหนดีวะเนี่ยสะพานใช่ไหมสะพานนะครับผมก็น่าจะต้องประมาณนี้แหละดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะต้องเป็นตรงนี้นะครับมาเดี๋ยวเรามาวางอันนี้ก่อนเลยดีกว่าอยู่ไหนวะนี่ไงนะครับผมเราก็จะวางไล่มาตั้งแต่ตรงนี้แล้วกันครับจัดไปเอาล่ะมาก็จะเป็นประมาณนี้ละกันนะครับผมนี่สำหรับสะพานครับก็อันนี้เนี่ยแอบโกงนิดนึงนะครับเพราะแบบขี้เกียจไปวางถึงด้านล่างเลยนะฮะโอเคมาอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการวางรางนะครับผมวางรางไว้อย่างนั้นเหรอวางไว้สักประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยมันวางไม่ได้นี่คุณผู้ชมแล้วทำไมในนั้นมันวางได้วะหรือว่ามันต้องเซตบล็อกเอาวะแป๊บนึงเดี๋ยวลองก่อนเปลี่ยนเป็นเร็วนะครับนี่ไงโอเคมันทำแบบนี้เหรอเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองทำวิธีนี้ดูละกันนะครับทำไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเปลี่ยนพวกนี้เนี่ยเป็นรางไปเรื่อยๆเลยนะฮะเอาล่ะมาเปลี่ยนครบแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบเป็นรางแบบนี้นะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะลองวิ่งดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะครับมันจะหลุดหรือเปล่าครับผมวิ่งไปเลยครับจากวันนี้ฟืบโอเคครับผมเดี๋ยวจะลองหยุดแบบตรงปลายดูแล้วกันนะครับมามันหลุดหรือเปล่าเฮ้ยคุณผู้ชม รางมันก็ไม่หลุดด้วยว่ะอะไรวะเนี่ยเป็นแบบความแปลกใหม่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะครับและอย่างต่อไปเนี่ยเหมือนจะต้องวางเป็นรถรางไว้ด้วยนะครับผมเอาล่ะวางรถรางไว้อย่างนั้นเหรอไหนดูซิเวลาเราข้ามเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมเอาล่ะมาเดี๋ยวมาลองเลยนะครับจากนี้คลิกขวาไปครับฟึบโอเคคุณผู้ชมมันก็จะเป็นการข้ามแบบนี้เลยนะครับฟึบหวาไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็มาถึงตรงสุดโดดออกมาแบบนี้นะครับเฮ้ยมันก็แจ่มเหมือนกันนะเนี่ยเผื่อแบบว่าใครเบื่อสะพานเดิมๆนะครับนี่ใช้วิธีใหม่ครับผมเป็นแบบรถรางบวกกับไอ้เจ้ารีบๆนี้นะครับนี่หวาไปฟึบแบบนี้ครับผมมาถึงตรงปลายโดดออกมาฮะโอเคซึ่งอันนี้เนี่ย monster ก็น่าจะตามไปไม่ได้ด้วยนะครับแบบมันน่าจะงงเดี๋ยวลองเสกเป็นแบบว่า creeper แล้วกันมาเสกมาสักประมาณนี้ครับผมเราก็จะแบบว่าสิงอยู่ตรงนี้มาเจ้านี้ว้าไปครับฟึบมาได้เปล่ามาได้เปล่านี่มันก็วิ่งตกไปเลยนะฮะมาไม่ได้ครับผมแล้วเราก็หนีข้ามมาได้เลยฮะด้วยความเร็วสูงนะครับเจ้านี้ว่ะจริงๆเนี่ยได้ใช้ macro มันจะเร็วมากเลยนะดูนะฟึบคุณผู้ชมเหมือน warp ได้เลยอะอะไรวะเนี่ยเอาใหม่ใหม่ขึ้นมาบนนี้นะครับ warp ไปฟึบโอ้โหเร็วจัดนะครับและนี่คือสุดยอดสะพานของเรานะครับผมและสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าการหนีออกจากกล่องนะครับผมซึ่งจะเป็นแบบห้องที่เต็มไปด้วยเพชรนะครับมาเดี๋ยวเรามาลองสร้างกันเลยดีกว่าอย่างแรกก็จะเป็นบล็อกเพชรใช่ไหมแล้วก็ในคลิปเนี่ยมันผมไม่แน่ใจว่าสูงเท่าไหร่นะครับแต่น่าจะเป็นสัก20บล็อกครับผมว่า20อาจจะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็ขนาดเนี่ยไม่ต้องใหญ่มากแล้วกันครับนี่ขนาดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเอาล่ะเดี๋ยวเรามาสร้างไอโดมนี้กันดีกว่าฮะเอาล่ะเรียบร้อยนะฮะคุณผู้ชมอย่างต่อไปเนี่ยเปลี่ยนพื้นด้วยนะครับผมเพื่อความสวยงามนะครับไหนดูซิเราจะหนีออกไปได้หรือเปล่านะครับซึ่งแบบผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันจะออกได้หรือเปล่าเนี่ยมันต้องลองว่ะถ้าไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวค่อยปรับความสูงนะฮะของที่เราจะมีนะครับรู้สึกว่าจะเป็น piston 2อันนะครับผม slime block ครับคันโยกแล้วก็ไม้นั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่าเจ้าวันนี้จะขึ้นไปได้ป่าววันนี้อย่างแรกก็น่าจะเป็นวางบล็อกไม้ก่อนแล้วกันครับผมคันโยกฮะแล้วก็นี่ piston นะครับเตรียมเด้งเราครับผมไปหนึ่งไปหนึ่งเตรียมตัวก่อนประมาณไหนดีนะเอาล่ะน่าจะพร้อมแล้วเจ้าวันนี้โยกไปครับฟืบแล้วก็วางครับผมโอเคขึ้นได้ปะเนี่ยตรงเนี้ยต้องลองดูฮะอีกหนึ่งจุดนะผมฟืบวาง piston แล้วก็ slime block แบบนี้ไอ้หยาขึ้นได้หรือเปล่าขึ้นได้หรือเปล่าโยกไปดิครับฟืบเฮ้ยคุณผู้ชมออกมาไม่ถึงว่ะไปหนึ่งไปหนึ่งมันเกือบถึงหรือยังวะต้องลองก่อนโยกใหม่นะครับเอาล่ะเจ้าวันนี้โยกครับฟืบอ๋อมันขึ้นมาไม่ถึงจริงว่ะคุณผู้ชมแสดงว่าความสูงมันต่ำกว่านี้นะครับเพราะในคลิปเนี่ยมันจะขึ้นมาได้พอดีไงเอาล่ะติดอยู่ในคุกนะครับเฮ้ยออกยังไงดีวะเนี่ยมีของอยู่แค่นี้อย่างนั้นเหรอฮะมาลองกันใหม่ดูนะครับผมมาเจ้าวันนี้วางแบบนี้เลยนะฮะเตรียมเด้งครับผมมานึงพอเราเด้งขึ้นมาเนี่ยเราก็จะวางแบบบล็อกไม้นั่นเองนะครับไปหนึ่งไปหนึ่ง 3 2 1โยกครับผมวางบล็อกไม้เฮ้ยเดี๋ยวมันต่ำไปว่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องขึ้นไปให้สูงกว่านี้นะครับเจ้าวันนี้โยกดิครับแล้วก็วางครับผมเฮ้ยวางตรงนี้ได้อีกแล้วอะไรวะเนี่ยโถ่เอ้ยอะไรวะเนี่ยมาเอาใหม่นะครับเจ้าวันนี้โดดนะครับผมแล้ววางตรงนี้โอเคขอให้ได้นะจุดเนี้ยวางมาแบบนี้เลยฮะขอให้ขึ้นไปได้นะครับผมทำไม่ได้คือแบบผมกากแล้วแหละขึ้นมานะครับโอ้ ไม่ถึงว่ะคุณผู้ชมอยากทำให้สำเร็จว่ะคุณผู้ชมยังไม่สำเร็จเลยอะอะไรวะเนี่ยปึ๊บขึ้นมานะครับวางแบบนี้ครับผมรอบที่2นะครับผมต่อไปเราจะขึ้นไปแบบ non-stop เลยนะครับเจ้าวันนี้โยกไปดิครับขึ้นมาโอเคครับผมกว่าจะขึ้นมาได้นะฮะซึ่งความสูงที่แบบเราขึ้นมาได้เนี่ยจากแบบการใช้ต่อ2รอบใช่ไหมก็จะเป็น 16 บล็อกนะครับผมก็คือแบบ 16 บล็อกนี่น่าจะสุดๆแล้วมั้งนะครับผม 20 บล็อกนี่ไปไม่ถึงฮะโอเคก็ผมก็จะเป็นประมาณนี้ฮะและสำหรับอย่างต่อไปเนี่ยเอาละครับก็ตอนนี้เนี่ย Genshin Impact นะผมก็ได้มีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเอาใจทั้งผู้เล่นเก่าแล้วก็ผู้เล่นใหม่เลยนะครับผมซึ่งมันก็จะมีกิจกรรมดีๆเนี่ยเข้ามาให้ผู้เล่นมากมายเลยนะครับก็ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยใน patch ใหม่นี้เนี่ยก็จะเป็นการมาถึงของตัวละครใหม่ด้วยนะครับที่มีชื่อว่าชิกะโนอินเฮโซนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆเนี่ยว่าเฮโซนั่นเองนะครับผมก็จะเป็นนักสืบหนุ่มอัจฉริยะนะครับที่เป็นตัวละครเนี่ย4ดาวนะครับผมธาตุลมนั่นเองแล้วก็การเข้ามาของตัวละครนี้เนี่ยก็เป็นแบบว่าการเพิ่มสีสันให้กับเกม Genshin Impact ด้วยนะครับและด้วยความสามารถที่เก่งกาจเนี่ยพร้อมกับอาวุธใหม่นะครับที่จะเสริมพลังให้กับตัวละครของเราเนี่ยเก่งยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่า Genshin Impact เนี่ยเป็นเกมโลกเปิดนะครับที่ให้อิสระกับผู้เล่นอย่างเต็มที่เลยนะครับในการสำรวจโลกต่างๆนะครับซึ่งสามารถค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกมได้นะครับผมรวมไปถึงจะเลือกตีมอนในพื้นที่เพลินๆนะครับหรือว่าจะลงดันมันๆนะครับแล้วก็แก้ไข puzzle นะครับที่แบบท้าทายได้เช่นเดียวกันนะครับผมนอกจากอิสระที่ตัวเกมให้มาแล้วเนี่ยในด้านของเนื้อเรื่องเองนะครับแล้วก็ quest เนี่ยมีความน่าสนใจนะที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยอินไปกับเกมนะครับผมซึ่งจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยเข้าใจโลกของ Genshin Impact มากขึ้นอีกด้วยนะครับผมแน่นอนว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมผจญภัยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเล่นกับเพื่อนได้แบบจะพาไปตีบอสนะครับหรือว่าจะพากันไปทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้นะครับผมเพราะว่า Genshin เนี่ยมีการ port ให้กับแพลตฟอร์มที่หลากหลายนะครับซึ่งยังรองรับการเล่นข้ามแพลตฟอร์มได้อีกด้วยนะครับผมโลกของเกม Genshin เนี่ยก็มีการออกแบบมาอย่างสวยงามเลยนะครับตัวละครเนี่ยแต่ละตัวก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับดนตรีประกอบนะครับก็ได้นักออกแบบดนตรีระดับโลกเนี่ยมาช่วยในการออกแบบด้วยนะครับผมแถมเสียงพากย์ภายในเกมนะครับก็มีให้เลือกถึง4ภาษาด้วยกันเลยนะครับผมซึ่งแต่ละภาษาเนี่ยก็เป็นนักพากย์มืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับผมเล่นกันเพลินๆนะครับผมสนุกกับโลกของ Genshin นะครับโดยที่ไม่ต้องแข่งกับใครเลยนะครับผมเล่นกับเพื่อนเอาสนุกไม่เครียดนะครับเว้นแต่แบบเราจะได้กาชาเกลือเท่านั้นเองนะครับผมซึ่งที่ผมชอบเล่นเลยเนี่ยก็จะเป็นการตีบอสนั่นเองครับซึ่งแบบทั้งการต่อสู้แบบสุดมันนะครับผมแล้วก็แบบเราก็จะได้ของมาอัพตัวละครด้วยนะฮะเนี่ยฮะเจ้านี้คือแบบใส่เอฟเฟกต์ไม่ยั้งนะครับจัดไปแบบโคตรมันอ่ะผมบอกเลยนะครับต้องมาลองเล่นดูนะหรือไม่เนี่ยบางทีก็จะมาสุ่มกาชานะซึ่งแบบผมเนี่ยเป็นคนที่แบบดวงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับมาเดี๋ยวเรามาลองสุ่มให้ดูนะครับเจ้านี้จัดไปเราจะได้ของดีหรือเปล่านะครับนี่มีสีม่วงด้วยสีฟ้าก็จะเป็นของธรรมดานะฮะเอาล่ะไหนดูซิเฮ้ยคุณผู้ชม <laughs> ได้ตัวละครนี้ด้วยครับจัดว่าแจ่มอยู่นะครับผมการสุ่มกาชาของเราฮะบอกเลยเป็นเลยที่แบบเพลินเหมือนกันนะครับแล้วก็แบบลุ้นมากๆเลยนะแต่ละครั้งที่เราจะเปิดเนี่ยมันจะเกลือหรือเปล่านะฮะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นการเข้าไปลุย dungeon นะซึ่งแบบมันก็จะมีศัตรูให้สู้ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมบอกเลยว่าสนุกมากครับผมดูนะก็คือมีอะไรเนี่ยก็ใส่ไปไม่ยั้งเลยนะครับจากวันนี้เนี่ยซึ่งเวลาที่เราเคลียร์ dungeon เนี่ยมันก็จะมีของตอบแทนให้เรามาด้วยนะครับผมซึ่งแบบค่อนข้างดีเลยฮะมาอัพตัวละครอะไรแบบนี้นะครับผมเอาล่ะไหนดูซิได้อะไรมาบ้างนะครับนี่ก็จะมีแบบของดีๆอยู่เหมือนกันนะครับดูเด่นบ้าสีทองอะไรเงี้ยซึ่งเวลาผมว่างๆเนี่ยบางทีก็จะมาตกปลานะมันค่อนข้างเพลินนะผมบอกเลยนะฮะเอาล่ะตกไปเจ้าวันนี้เราต้องเอาขึ้นมาให้ได้นะครับเรียบร้อยคุณผู้ชมเราได้ปลามาแล้วนะครับซึ่งเวลาที่เราตกปลาได้เนี่ยเราก็จะไปแลกของได้ด้วยนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีของที่เราแลกได้ใช่ไหมกดแลกไปเลยครับผม ประมาณนี้ครับผมหรือว่าถ้าใครชอบแนวสร้างบ้านเนี่ยก็สามารถมาสร้างบ้านได้นะครับผมในกาน้ำชานั่นเองนะครับนี่เห็นปะอันนี้ผมก็จะสร้างไว้แบบแต่ไม่ค่อยเยอะนะฮะมีปลูกผักอะไรนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้ฮะซึ่งมันก็มีอะไรให้แบบเอามาสร้างเยอะมากเลยนะครับผมแล้วมันก็จะมีเฟอร์นิเจอร์ด้วยนะครับค่อนข้างหลากหลายเลยนะสำหรับคนชอบสร้างเนี่ยโอเคผมถ้าใครเนี่ยสนใจนะครับที่ได้เข้ามาเล่นเนี่ยในโลกของ Genshin Impact นะครับก็ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถโหลดไปเล่นได้เลยครับผมเข้ามาเล่นในโลกของ Genshin กันเยอะๆนะครับ และสำหรับหน้าปกอย่างต่อไปนะฮะก็จะเป็นแบบว่าความแตกต่างระหว่างยูทูบเบอร์เนี่ยกับคนเล่นปกตินะครับผมซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปลองดูดีกว่านะครับมาอย่างแรกเลยเวลายูทูบเบอร์ลงเหมืองฮะจริงๆอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบการแซวขำๆเฉยๆนะครับก็คือแบบยูทูบเบอร์บางคนอาจจะแบบแอบวางแร่ไว้นะครับเพื่อแบบให้มันเล่นง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอะแต่ว่าผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะฮะก็ผมก็เล่นเรื่อยๆนี่แหละอันนี้มันแล้วแต่คนไงสมมติแบบ ผมลงเหมืองตรงไหนดีนะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับมาถ้าเป็นเหมืองตามปกติเนี่ยมันก็จะมีแบบแร่เหล็กเนี่ยผมแร่ถ่านอะไรแค่นี้ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันจะมีแบบโอ้โหแร่ผุดขึ้นมาเยอะมากเลยฮะอย่างตรงนี้มันก็จะมีทองนะครับผมอ่ะเดินมาแป๊บนึงเจอเพชรฮะมันมีจริงๆนะแบบเนี้ยผมรู้สึกอ่ะมาอีกหน่อยครับผมเจอเป็น emerald ครับแล้วก็ redstone ด้วยมา redstone ด้วยนี่จัดไปครับผมโอ้โหอีกหน่อยนี่คือเจอ netherite แล้วนะครับเอาล่ะและนี่คือเหมืองของยูทูบเบอร์นะครับโอ้โหแร่โคตรเยอะคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยมาถึงก็เจอ diamond เลยนะครับขุดไปดิครับเจ้าวันนี้นะฮะสุดยอดคุณผู้ชมเหมืองอะไรวะเนี่ยแร่แบบเพียบอะฮะโอ้โหแบบเยอะจัดนะครับผมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมีเป็นหลุมด้วยเหรอบางทีมันก็จะเป็นอย่างนี้บ้างนะครับแล้วอย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราไปแลกของ piglin ดูดีกว่ามา Nether Portal นะครับว้าไปซึ่งผมไปลง Data Pack มาแล้วไม่รู้ว่าได้จริงหรือเปล่าด้วยนึงนะ piglin อยู่ไหนครับอ๋อเป็นแถวนี้ก็ได้มั้งใส่ piglin มาฮะคุณผู้ชมจังหวะนี้เนี่ยแล้วเราก็จะโยนทองเข้าไปนะครับไหนดูซิมันจะแลกของได้อะไรครับผมจัดไปเอาล่ะคุณผู้ชมดูดิโอ้โหเลขของ OP มานะครับดูดิชุดเกราะ netherite เหรอแลกได้ netherite นะครับบล็อกทอง10อันอะไรวะเนี่ยแอปเปิลทองด้วยฮะและนี่คือการแลกของแบบฉบับยูทูบเบอร์นะครับโอ้โหดูดิได้แต่ของเทพๆนะครับอะไรวะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวลองแบบเยอะๆเลยแล้วกันนะเราจะได้เห็นชัดๆนะครับผมเสกมาเสกมาเสกมาและผมก็ยืนชิวๆตรงนี้นะครับดูของแล้วกันตอนนี้ได้กางเกงมาใช่ไหมโอ้โหมีธนูเทพด้วยฮะชุดเกราะนะครับผมใส่เข้าไปเลยแค่แป๊บเดียวเนี่ยแล้วก็ได้ของ netherite แทบจะ full อยู่แล้วนะครับดาบ sharpness 4อย่างนั้นเหรอธนู power 3นะครับโอ้โห ender pearl มาหมดอะคุณผู้ชมน้ำยา strength ก็มาฮะถ้าเราเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเราก็จะแลกได้ของแบบนี้นั่นเองนะครับเรียกต่อไปเดี๋ยวเราไปแลกของกับ villager บ้างดีกว่านะครับผมมาเฮ้ยอะไรวะเนี่ยสวัสดีครับโอ้โหเอาดินมาแลกได้แบบธนูพลัง255เลยเหรอลูกธนูด้วยไม่ได้ขอแลกก่อนอยากแลกมากเลยครับอะไรวะเนี่ยใส่เข้าไปนะครับผมอย่างแรกเอาเป็นธนูแล้วกันแล้วก็ลูกธนูครับผมมาไหนดูซิเจ้าแกะโดนเข้าไป แรงจัดครับผมเป็นยูทูบเบอร์คือแบบแลกได้ของดีแบบนี้เลยเหรอสุดยอดจริงฮะเฮ้ยอันนั้นคืออะไรวะเนี่ยเป็นคนแลกของไอ้ปะน่ะเฮ้ยลุงมีเขาด้วยเหรอแลกอะไรอ่ะปึ๊บเดี๋ยวเป็นปีกที่แบบกันทุกอย่างเลยเหรอไม่ใช่แล้วแบบนี้นะฮะมาแลกของกันดีกว่าใช้2อันนะครับแลกปีกแล้วก็พุนะครับผมไหนดูซิใส่เข้าไปบินครับผมเจ้าวันนี้โหมันกันทุกอย่างจริงนะเนี่ยแต่ขอลองโดนระเบิดแล้วกันแต่วันนี้นะฮะใส่ creeper มาจะกันระเบิดได้จริงหรือเปล่านะครับคุณผู้ชมโคตรถึงฮะแค่ใส่ปีกก็คือโหดแบบนี้แล้วเหรอการเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยมันดีแบบนี้นี่เองนะคุณผู้ชมยิงไอ้เจ้า iron golem แล้วกันเจ้านี้ดอกเดียวนะครับล่วงครับผมต่อไปบอส Wither ต้องมาแล้วไหนดูซิมันจะเป็นยังไงครับผมบินไปฮะบินไปฮะเราก็จะยิงหนึ่งนัดครับผมล่วงเลยฮะอะไรวะเนี่ยโคตรแรงไหนๆมันก็มีธนูเทพแล้วผมว่าน่าจะมีแบบพวกดาบเทพด้วยนะอ๋อเนี่ยเจอแล้วผู้ชมโหเนี่ยมีหลายคนเลยอันนี้ก็จะเป็นธนูที่เราแลกนะครับอันนี้ speedrun เหรอโอ้โหแลกของอะไรมั่งวะเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นแบบแนว speedrun นะครับดูเด่นบ้าชื่อก็บอกอยู่นะครับอันนี้แบบพร้อมตามหา stronghold อะไรแบบนี้เลยครับผมแล้วก็อันนี้อะไรอะ Steve Awesome เหรอแลกอะไรครับโอ้โหดาบ OP คุณผู้ชมอุปกรณ์ OP ฮะอยากได้อะเอามาแลกเลยเจ้าวันนี้ดาบนะครับอันนี้เรียกว่าระดับเทพเจ้าเลยนะครับเอาละใส่เข้าไปขอลองดาบหนึ่งนะเพื่อนตบไปครับ ร่วงครับผมไหนดูซิ looting 255ไม่ใช่เหรอทำไมมาได้ iron แค่นี้วะลองตบตัวอื่นมาเลยเป็นเจ้าแกะฮะเจ้าแกะเราจะได้เนื้อแกะเยอะหรือเปล่าเจ้านี้โดดสับไปดิครับเฮ้ยช้าโอ้โหได้มาเป็นชุดเลยนะฮะและอย่างต่อไปก็จะเป็นแบบว่าเวลาลงของในพีระมิดอะไรเงี้ยเอาล่ะแล้วเราก็จะลงไปเลยนะครับตามปกติเนี่ยของมันก็จะเป็นแบบมีอะไรบ้างนะประมาณเนี้ยคุณผู้ชมของมันก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฉบับยูทูบเบอร์เนี่ยเอาของออกมาก่อนฮะเจ้านี้เอาล่ะเจ้านี้ลงมานะครับฟึบมีของอะไรหรือเปล่านะเปิดไปโอ้โหเอาเป็นเดอร์เพียบเลยครับอะไรวะเนี่ยเพชรเต็มกล่องเลยครับโอ้โห netherite นะครับแล้วก็แอปเปิลทองด้วยอะไรวะเนี่ยกล่องฉบับยูทูบเบอร์นะครับเป็นไงสุดยอดไหมคุณผู้ชมอันนี้ก็แบบอย่างที่บอกนะครับมันเป็นเหมือนแบบการเซลล์ขำๆไม่เฉยนะฮะความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้เสมอไปหรอกนะครับผมและสำหรับอย่างสุดท้ายเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูคลิปตามหน้าปกกันดีกว่าผมจัดไปโอเคผมคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น Minecraft meme นะครับซึ่งจะเป็นแบบ End Portal แบบสมจริงนั่นเองนะครับมาไหนดูซิจะเป็นยังไงครับเจ้าวันนี้เดินเข้ามานะครับปักท็อตครับผมเอาล่ะเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหโคตรสมจริงครับทั้งลาวาทั้งแบบตัวEnd Portal นะครับดูดิอะไรวะเนี่ยสุดยอดครับผมวางเข้าไปเลยครับฟึบโยนเข้ามาแบบนี้นะครับแล้วก็อันสุดท้ายโหรวมพลังครับผมเปิดเป็นประตูมิตินะฮะสวยโคตรคุณผู้ชมเอฟเฟกต์เนี่ยดูดิทำไมครับของจริงเป็นแบบนี้นี่สุดยอดไปเลยนะ warp มานะฮะโอเคไหนดูซิที่นี่แบบสมจริงขึ้นหรือเปล่านะฮะเอาล่ะเฮ้ยมีไข่คุณผู้ชมโอ้โหดูไข่ดิสมจริงจะจัดนะครับมีออร่าด้วยนะครับผมสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคผมก็ได้ชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็สำหรับลิงก์เครดิตคลิปเนี่ยก็อยู่ใต้คลิปเลยฮะสามารถกดไปดูได้เลยครับผมโอเคผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยคงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ